วันก่อนเราคุยกันเรื่องของ retention นะครับก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับการ refinance เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับที่จริงแล้วทั้ง 2 วิธีก็เป็นการลดภาระดอกเบี้ยที่เกิดจากการผ่อนบ้านได้เหมือนกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราขอลดดอกเบี้ยลงไปถึงจุดที่เราพอใจแล้วนะครับแล้วอยู่กับที่เดิมก็ง่ายดีสะดวกดี หลายคนก็จะเลือก retention แต่ถ้าคุยแล้วไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับได้ตัวเลขที่ไม่พอใจนะพนักงานดูแลไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็มีหลายครั้งที่เราจะเลือกเป็นการ refinance ก็คือการกู้สินเชื่อใหม่จากธนาคารอื่นนะครับย้ายมาปิดหนี้ที่ธนาคารเดิม นะฮะจบกันสักทีแล้วก็ย้ายไปเป็นลูกหนี้ที่ธนาคารใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าธนาคารใหม่ก็ต้องเสนออัตราดอกเบี้ยที่น่าจูงใจมากๆเลย เพราะว่าเขาก็อยากจะแย่งลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าชั้นดี มาถึงตรงนี้อย่างที่บอกใครที่มีหนี้แล้วผ่อนดีผ่อนตรงประวัติการชำระหนี้ดีเนาะคุณจะมีอำนาจต่อรอง ไม่ว่าจะเจรจาขอ retention กับที่เดิมก็ง่าย จะย้ายไปที่ใหม่นะครับเขาก็อยากได้ตัวนะครับถ้าผ่อนไม่ดีผ่อนไม่ตรงเนี่ยไม่มีใครอยากได้คุณหรอกนะครับ ทีนี้เวลาเราจะรีไฟแนนซ์ไปเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาเปรียบเทียบนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เป็นส่วนต่าง แต่อย่ามองเฉพาะอัตราดอกเบี้ยที่เป็นส่วนต่างอย่างเดียว ให้มองดูค่าธรรมเนียมที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเวลาเรารีไฟแนนซ์จะมีค่าธรรมเนียมที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ 1. ค่าประเมินหลักทรัพย์ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็อาจจะ 2,000 3,000 ก็ว่ากันไปนะครับบางทีเขาอยากได้เรามากนี่เขาก็ waive ตรงนี้ให้เหมือนกันนะ 2 ก็คือเรื่องของค่าจดจำนองเขาก็คิดที่ 1% นะฮะ 1% ของวงเงินกู้ วงเงินกู้ 1 ล้านนะครับค่าจดจำนองก็ 10,000 ค่าบ้านสัก 3 ล้านก็ 30,000 เพราะฉะนั้นเราอย่าดูแต่อัตราที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ต้องมาดูสักหน่อยว่า คิดเป็นตัวเงินแล้วเนี่ย3 ปีประหยัดไปได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่ยังคุ้มอยู่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องพิจารณา รวมไปถึงบางธนาคารก็อาจจะไม่น่ารักด้วยนะฮะก็จะมีเงื่อนไขที่จะบังคับเราลดดอกเบี้ยให้เยอะนะแต่ว่าจะต้องมาซื้อประกันคุ้มครองสินเชื่อบ้านหรือ MRTA นะครับอันนี้ก็ต้องประเมินให้ดี เพราะว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเคยซื้อประกันที่ธนาคารเดิมแล้วเนี่ยเวลาย้ายไปธนาคารใหม่นะครับถ้าเราไม่เพิ่มวงเงินนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ของประกันตัวเดิมมาเป็นธนาคารใหม่ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเลือก refinance หรือเลือก retention นะครับก็มีจุดที่ต้องพิจารณานะครับไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายไปจนถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนนะครับอย่าลืมบ้านเราไม่ผ่อนกัน 30-40 ปีนะครับ12 ปีก็เยอะแล้ว 15 ปีนี้เยอะจัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนอย่าลืมโปะแล้วก็วางแผนจบหนี้บ้านให้หมดก่อนกำหนดนะครับ